สวัสดีค่ะ แม่อยากเที่ยวตอนนี้อยู่ที่มิวนิ
นี
ก่ วันนี้เราจะเดินเล่นในสวนสาธารณะกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ เป็น English Garden กว้างใหญ่ไพศาลมาก เดี๋ยวเราพาไปดู
แต่แน่จนหนูอยากเอามาก่อนแต่ตอนนี้เอาออกไม่ได้
แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงย่านแบบแหล่งช้อปปิ้งแบรนด์เนม ตอนนี้เราอยู่ที่ Dior แต่ว่าร้านปิดนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ร้านทุกร้านปิดหมด
แต่ก็มีบางร้านเปิดอยู่นะ
เปิดไฟค่ะ
เปิดไฟ
ไป let's go
เปิดไฟแต่ไม่มีคน
เอ๊ะวันนี้แกมุนมากับใครนะ
มากับ ชื่ออะไรนะ
ทิวลิป
ไอ้ใช่ทิวลิป เอ้าทิวลิปน้องหนูไม่ใช่เหรอ
<laughs> เสียดายเนาะร้านค้าปิดหมดเลย
ไม่ต้องเสียดายคุณแม่ซื้อเลย
เสียดายไม่เสียเงิน
ใช่ คุณแม่บอกเสียดายไม่เสียเงิน
ตึกข้างหลังนั้นสวยมากทุกคน <laughs> มีคนอยาก รถสวยจัง
ไม่คนหนูตามคุณแม่ไม่ทันอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขอให้ถ่ายรูปตรงนี้ให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวไปตรง เดินตรงไปใช่ไหมหนู โอเค
ต้องไปเลี้ยวเลี้ยว
เอาไปทางนี้เหรอ ที่นี้เหรอ
เหรอ
งั้นคุณแม่ก็ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเนาะ
ได้
สวัสดีค่ะ อยู่ไหนแล้วไม่รู้
ใช่
<laughs> ก็เป็นเหมือนหนึ่งสวนสาธารณะเล็กๆอีกอันหนึ่งแต่ว่ายังไม่ใช่
เป็นพา
English Garden จริงๆนะคะ เราเดินมาก็ เดินต่อไปเรื่อยๆสวนมันก็จะ
มันเป็น park ไม่ใช่ garden น่ะ
เชื่อมกันใช่ แต่ตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นสถานทูตแห่งรัฐบาวาเรียนะคะ นี่นะคะ เหนื่อยหรือยังคะพี่กมล
ยังค่ะ ต้องเลี้ยงกระต่ายตัวด้วย
โอเค <laughs> แต่มาที่นี่คุณแม่ ว่าใช้ Google Translate ก็ได้ประโยชน์อยู่เหมือนกันนะ <laughs> อย่าลืมเปลี่ยนภาษาด้วยล่ะเป็นเยอรมันเป็นภาษาไทยนะ ตอนแรกคุณแม่ใช้เป็นอังกฤษเปลี่ยนภาษาไทย มันก็เลยแปลงงงๆอะไรก็ไม่รู้ จริงๆก็เลยต้องเลือกภาษาเป็นเยอรมัน เปลี่ยนภาษาไทย แต่มันก็ happy อยู่นะ เดินชิวๆ
ก็น่ารักอยู่นะ น้องน้องน่ารักอยู่แล้วไง แต่มันไม่ได้เย็นจนมือหนูชา
นั่นไงต้องเป็น Englischer เนี่ย Englischer Garden เนี่ยค่ะ อีก 0.6 ก็คือ 600 600 เท่าไหร่นะ
100 เมตร
600 เมตร Marienplatz ก็ใกล้ๆแถวๆนี้แหละ โอ้ มันก็เดินถึงกันตรงโน้นเนาะ นี่น่าจะเป็นโซนวังแล้วค่ะ มีทอง มีสัญลักษณ์อะไรของ พระราชา โซนนี้คนเยอะเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะกลับเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ
คุ้น
ไปคุณแม่พา ชมวิว คือด้านหลังของเราเป็น Resident นะคะ แต่ว่าตอนนี้ เราบอกเด็กว่าเราจะมาสวนเด็กเลยดีใจมาก เราก็เลยจะพามาสู่ ชมสวนนะคะ
จริงอ่ะ
แต่สวนมันชิลจริงๆนะ
คุณแม่คุณพ่อร้องเป็น
หรอ ร้องเพี้ยนเปล่าล่ะ
ระวังเหยียบน้ำแล้วเขา หนักเลยนะ
ก็หนูไม่ได้อยากน้ำอ่ะ หนูข้าม
บรรยากาศดีมากเลยเนาะพี่แก้มบุญเนาะ
ค่ะ
เย็นสบายใช่ไหม
สบาย
ดูเด็กคนนี้ไม่ใส่เสื้อหนาวเลย
แล้วดูเด็กคนอื่น
ที่ไม่ใส่เพราะมัวกระโดดโลดเต้นใช่ไหมจ๊ะ นี่ไงมันเขาเป็นไปเขาวงกตไปเขาวงกตกัน
เขาวงกต เขาวงกตทุกคน
มือถืออยู่ที่คุณแม่ค่ะ คนก็มานั่งกันชิลๆเดินเล่นมันด้วยความวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะห้างร้านต่างๆก็ปิดหมดเงี้ยค่ะ แม่ก็ อดช้อปปิ้ง แต่เราก็ตามความฝันเด็กเด็กอยากมาเดินสวนสาธารณะเดินชิลๆความจริงก็ แม่ก็ชอบนะ สวนสวยเลย
อันนี้เป็นเหมือนเขาวงกตเลย
เริ่มเข้าสวนของ English Garden แล้วนะคะ อันกว้างใหญ่ไพศาลตอนนี้มันอยู่เหมือนอยู่ปลายยอดทาง ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ชิลมากบรรยากาศดีมาก แล้วก็สุนทรีเนาะมี นักดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาแสดงดนตรี ก็ ถ้าถูกใจก็ให้เงินเขาไป
เฮ้ยกินไม่ได้ No no
Nothing.
No.
เจาะแล้วก็แบบพยายามลืมตาแบบนี้แหละ
เหรอ ดูดีตกลงลืมตาหลับตา เก็บเก็บเก็บ
คุณพ่อแก้มบุญหันมาหน่อย
เก็บเก็บเก็บ
คุณพ่อเมื่อตะกี้เป็ดตัวนั้นนะคะเป็ดหรือห่านตัวนั้นนะคะมัน นั่งฝั่งเดียวกับคุณแม่ไม่ได้ทำไงดี
อ่ะแม่อยากเที่ยว ตอนนี้อยู่ใน English Garden นั่งชิลๆดู น้ำ ดูปลา ดูหมา <laughs> ดูผู้คนเนาะ เงียบไหม
แต่ยังไม่เห็นปลาเลยอ่ะ
บรรยากาศดีนะ
ขอไปดูปลาก่อนนะ
แก้มบุญหันมาอีกทีนึง แก้มบุญ
ฉันรู้สึกว่าพอฉันลงไปแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาบริเวณที่เขาเล่นเซิร์ฟกันน้ำแรงมากทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวแม่จะพาไปดู ตรงที่เขาเล่นเซิร์ฟกัน แบบแรงมาก แรงมาก โอ้โห แรงมากๆอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Marienplatz นะคะ นี่ก็เป็น ปราสาท โอ้ย ที่มิวนิกวันนี้แดด
มาก
แดดดีไหม
แดดดีมาก
แดดดีแดดดี
แดดดีค่ะ
ดีค่ะแดดดี
แดดดีแดดดีมาก
แดดดีก็ต้องแดดผ้าใช่ไหมคะ
โอเค
Forse adesso che è finito, magari ricomincia poi dopo. Vedi, vedi.
และตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในของ Marienplatz แล้วนะคะ สวยงามมากๆ ชมรอบๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะ แม่อยากเที่ยวพาชมรอบๆมิวนิก1วันนะคะ วันนี้เที่ยวสนุกมาก และเมืองมิวนิกก็มีอะไรที่น่าเที่ยว น่าเดินชมอีกมากมายเลยนะคะ วันนี้หลักๆ คุณแม่ก็ไปแค่ในสวนแล้วก็มาที่บริเวณใจกลางเมือง Marienplatz นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ